สำคัญวันนี้ก็คือเราจะป้องกันหรือแก้ไขเวลามือถือของเราโทรศัพท์ของเราถูกแฮ็กไปแล้วได้อย่างไง โดยเฉพาะอย่างเคสล่าสุด คือเผลอกดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันเข้าไปแล้ว แล้วหน้าจอมันค้างอยู่แบบนั้นจะแก้ยังไง วันนี้มีทางออกครับ กรณีถูกรีโมทหน้าจอ
อยู่ในโซนที่ใกล้เคียงกันซึ่งตรงนี้
ถูกควบคุมระยะไกลนะครับแล้วทำอะไรกับหน้าจอไม่ได้เลย
อยู่ในโซนของสัตว์
สมมุติเรารู้ตัวทันว่าโดนแล้วแน่ ๆ ไม่ว่าจะใช้ระบบ iOS หรือว่า Android หนึ่งก็คือพยายามเข้าไปที่ Airplane Mode ครับ แล้วก็ปิด Wi-Fi ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นระบบ iOS เนี่ยสไลด์หน้าจอนะครับท่านผู้ชม สไลด์มุมขวาบนเนี่ยก็จะมีแถบคำสั่งลงมาและกดแบบนี้ กดที่ Airplane Mode เป็นรูปเครื่องบิน แล้วก็ปิด Wi-Fi รุ่นหลังๆเนี่ยมันจะตัด Wi-Fi ให้อัตโนมัติครับ ส่วนวิธีที่ 2 สมมุติว่าหน้าจอมันค้างแล้วกดอะไรไม่ได้เลย กดตรงไหนก็ค้าง ให้พยายามปิดเครื่องแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องใหม่ครับ โดยใช้ปุ่มข้างๆนะครับ ถ้าเป็นระบบ iOS เนี่ยให้กดปุ่มเพิ่มเสียง 1 ครั้ง แล้วก็กดปุ่มลดเสียง 1 ครั้ง แล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้ 30 วินาทีครับ เครื่องมันจะปิดแล้วก็รีสตาร์ท จากนั้นท่านผู้ชมเนี่ยฮะรอมันปิดแบบนี้แป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาเป็นโลโก้ของระบบ iOS หลังจากนั้นก็กรอกรหัสเข้าเครื่องปกติครับ ส่วนระบบ Android ให้กดปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power เนี่ยพร้อมกัน กดค้างไว้ 7 วินาทีครับ เครื่องมันจะปิด แล้วก็รีสตาร์ทเองเหมือนกัน มีข้อสังเกตมาจากอาจารย์ศุภเดชนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญจัดรายการอยู่ที่แบไตบอกว่า จะช่วยได้หรือไม่เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้ตัวเร็วแค่ไหนว่าถูกหลอก หากมิจฉาชีพมันเข้าถึงข้อมูลของคุณไปแล้ว เปิดประตูบ้านคุณเข้าถึงโทรศัพท์แล้ว วิธีที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คืออย่าไว้ใจคนที่โทรมาขอให้ทำธุรกรรมต่างๆครับ
จริงแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้อง อย่าไปไว้ใจคนที่โทรมามากเกินไปนะฮะ เมื่อเช้านี้ผมจริงๆทุกวันนี้เราก็ยังเราทุกคนก็ยังเจอกันว่าโทรมาว่าจะมาส่งของบางกรมสรรพากรบางหน่วยบังคับคดีพิเศษบ้าง ผมคิดว่า ถ้ามองในมุมหนึ่งก็คือ ถ้าเราผมใช้วิธีกดวางหูไปเลยครับถ้ามันไม่โทรมาอีกก็แปลว่าเขาไปโจมตีคนอื่นแหละ
มาฟังคำแนะนำจากตำรวจกันบ้างนะครับ ถ้าถูกรีโมทหรือถูกควบคุมจากระยะไกลจะแก้ไขอย่างไร
ไกลแบบนี้เราจะพอเรารู้ว่าเรากดไปแล้วเนี่ยเราต้องทำลายเราต้องตัดระบบยังไง
คือจริงๆเขาอยากให้ดึงซิมออกนะครับก็คือทางตำรวจไซเบอร์มาก็คือถ้าโทรศัพท์อยู่เนี่ยบางคนก็พยายามทุบใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีปกติโทรศัพท์นี้เขาจะมีเข็มใช่ไหมครับจิ้มแล้วก็เอาซิมออกมาแต่บางทีถ้าเราไม่มีเข็มก็ใช้เข็มหมดเหล็กที่เป็นหนีบกระดาษนะครับเอามาจิ้มก็ได้ครับมันจะขนาดไอ้สีขาวๆนะครับคลิปตรงนี้ครับสามารถเจาะแล้วก็เอาซิมออกมาครับ
เอาซิมออกก่อน เพื่อหยุดการกระทำของคนร้ายก่อน
ใช่พอดึงซิมออกมาคนร้ายก็เข้าไม่ได้ครับใช่ครับมันก็จะตัด
เคสล่าสุดที่เจอปัญหาก็คือเรื่องที่ดินใช่ไหมครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีกรณีที่ถูกหลอกโดยอ้างกรมที่ดินเนี่ยเป็นพันคดีนะครับนายธนกรสกุลกิมผอ.กองตรวจราชการแล้วก็เรื่องราวร้องทุกข์ของกรมที่ดินบอกว่ากรมที่ดินเนี่ยจริงๆมีแอปของกรมที่ดินมีแอปเดียวครับคือแอปนี้ Smart Land ซึ่งดาวน์โหลดได้จาก App Store หรือว่า Play Store เท่านั้นที่สำคัญสังเกตนะครับชื่อแอปพลิเคชันเนี่ย สะกดเป็นตัวภาษาอังกฤษเท่านั้น มีข้อมูลครับว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมมาจนถึงตอนนี้กรมที่ดินได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการถูกหลอกผ่านการโหลดแอปเนี่ยกว่า 3,000 ราย ผู้เสียหายที่ยอมเปิดเผยข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มีแค่ 17 รายครับความเสียหายตีเป็นเงินมากกว่า 6 ล้านบาท ยืนยันอีกครั้งนะครับ กรมที่ดินเขาไม่มีลิงก์ให้กดเข้าไปถ้ากดเข้าไปเนี่ยจะเท่ากับเป็นการเปิดทางให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ไปดูดเงินครับ
คุณผู้ชมคะดิฉันมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็ป้องกันได้นะคะ จะได้แก้ไขได้ทันนะคะ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของท่านเนี่ยนะคะ ทันทีที่มีการติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม ที่จะเป็นแอปพลิเคชันในการดูดเงินขึ้นมา หน้าจอมันอาจจะเป็นหน้าจออื่นใดเนี่ยนะคะ แบบที่คุณประวินมัยเจอก็คือเป็นรูปโลก แล้วก็บอกว่าอย่าไปแตะต้องอะไรหน้าจอ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเบื้องหลังก็คือได้มีการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้แล้วเนี่ยนะคะ ให้คุณผู้ชมสังเกตที่บริเวณหัวของจอบริเวณนี้ ถ้ามีการติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีส้มๆ จุดส้มๆ แดงๆ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยให้สังเกตได้เลยนะคะว่าโทรศัพท์มือถือของท่านเนี่ยกำลังถูกติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ถูกรีโมทเพื่อที่จะทำธุรกรรมทางการเงิน หรือว่ากำลังดูดเงินอยู่ จะได้สามารถป้องกันอาจจะปิดเครื่อง หรือว่าทำอะไรได้ทัน